สาม
สาม
กราบสวัสดีครับ วันนี้พามาชมเจ้า Honda แฮ่ Isuzu mu-x นะครับผมวันนี้ลูกค้าเป็นสีดำนะครับ ปัญหาของสีดำคือเป็นรอยขนแมวง่ายนะครับ ดูแลยากนะครับ เป็นคราบน้ำก็จะเห็นได้ชัดนะครับ เรามาดูกันใกล้ๆครับ ลูกค้าเลือกเป็นโปรแกรม Ceramic Coating Silver Package นะครับ แอะแอะ สำหรับนะครับลูกค้าที่ดูแลไปแล้วเนี่ยครับตัวนี้เรามีwarranty ให้ด้วยนะครับ ทุกๆ หก เดือนลูกค้าสามารถเข้ามาเก็บรอยขนแมวรอยขีดข่วนยางมะตอยจากการใช้งานจริง ตัวนี้เราบริการให้ฟรีนะครับ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ลูกค้าจะเสียแต่ค่าล้างรถอย่างเดียวครับผมพามาชมกันต่อครับ ด้านหลังเจ้า mu-x ลำนี้บอกได้เลยลูกค้าแต่งมาดุสวยมากๆนะครับ นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับแพ็กเกจแบบนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ Silver Package นะครับ Gold Package Platinum Package นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ Where Auto Detailing ครับผม สวัสดีครับ